ลูกค้าในร้านกาแฟย่านสุขุมวิทเงียบกริบเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไป เรื่องมันเริ่มจากชายลึกลับที่ทุกคนเรียกว่า เสี่ยตั้ม เขาเป็นมหาเศรษฐีที่ชอบใส่สูทสีเทาเงางามทุกวัน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเงินของเขามาจากไหนกันแน่ กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยคละคลุ้งในอากาศวันนั้น ผมยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์มองฝูงชนที่ซุบซิบกัน เสี่ยตั้มเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มที่ดูผิดปกติ เขาโยนซองเงินหนาเต็มมือลงบนโต๊ะ เสียงธนบัตรกระทบไม้ดังก้องในหูผม ผมต้องการลูก เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ทุกคนในร้านหันมองหน้าเขาด้วยความงุนงง แต่ผมรู้สึกถึงลางร้ายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้น เหงื่อเย็นๆไหลลงหลังคอผมทันที เสี่ยตั้มไม่ใช่คนธรรมดาผมรู้ดีตั้งแต่แรก เขาเคยเล่าเรื่องชีวิตให้ผมฟังตอนเมา บ้านหลังใหญ่ของเขาตั้งอยู่นอกเมือง ล้อมรอบด้วยป่าที่ยามค่ำคืนเต็มไปด้วยเสียงจิ้งหรีด กลิ่นดินชื้นและใบไม้เน่าลอยมาในลม ที่นั่นเขาใช้ชีวิตเหมือนราชาคนเดียว แต่ความเหงามันกินใจเขาจนบ้าคลั่ง วันหนึ่งเขาเจอผู้หญิงไร้บ้านชื่อนิด เธอนั่งขอทานอยู่ข้างถนนฝุ่นตลบ ผมจำได้ว่าเสี่ยตั้มเล่าด้วยแววตาแปลกๆ นิดดูเหมือนคนที่ผมช่วยได้ เขาพูด ผมรู้สึกหนาวในกระดูกสันหลังตอนนั้น นิดมีผิวคล้ำและผมยุ่งเหยิงเหมือนไม่เคยสระ เธอสวมเสื้อผ้าขาดวิ่นที่กลิ่นเหม็นอับ แต่เสี่ยตั้มมองเธอเหมือนสมบัติล้ำค่า เขาเสนอเงินล้านให้เธอมีลูกให้เขา ผมได้ยินเรื่องนี้แล้วหัวใจเต้นแรง นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆผมคิด นิดตกลงรับข้อเสนอโดยไม่ลังเล เธอหายไปจากถนนในชั่วข้ามคืน คนในย่านนั้นเริ่มสงสัยกันยกใหญ่ เสี่ยตั้มพานิดไปอยู่บ้านหลังนั้น ผมเคยขับรถผ่านป่าแถวนั้นครั้งหนึ่ง ต้นไม้สูงชะลูดบังแสงแดดจนมืดมิด กลิ่นชื้นๆของมอสเกาะจมูกผม เสียงนกแปลกๆร้องเหมือนกำลังเตือนอะไร ผมรู้สึกเหมือนมีตาดวงหนึ่งจ้องผม บ้านของเสี่ยตั้มดูน่าขนลุกยิ่งกว่า กำแพงสูงสีเทาดูเย็นชาและเงียบงัน หน้าต่างทุกบานปิดมิดด้วยผ้าม่านหนา ผมเคยได้ยินเสียงกรีดร้องจากในนั้น แต่ลมพัดแรงจนกลบทุกอย่างไว้ ผมบอกตัวเองว่าแค่หูฝาดแน่ๆ เวลาผ่านไป9 เดือนเหมือนพริบตา นิดท้องโตขึ้นทุกวันในบ้านนั้น เสี่ยตั้มมาเล่าให้ผมฟังที่ร้าน ลูกผมกำลังจะเกิด เขาพูดยิ้มยิ้ม แต่แววตาเขามีอะไรที่ดูผิดปกติ ผมสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นปนหวาดกลัว วันหนึ่งนิดคลอดลูกในห้องลับ เสี่ยตั้มจ้างหมอส่วนตัวมาดูแลเธอ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ผมได้ยินแค่ข่าวลือจากคนขับรถ เขาบอกว่าเลือดเต็มพื้นห้องนั้น กลิ่นคาวคลุ้งจนเขาอาเจียนออกมา เสี่ยตั้มอุ้มเด็กทารกออกมาด้วยมือ ทารกตัวเล็กจิ๋วร้องไห้จ้าดังลั่น ผ้าพันตัวเปื้อนคราบแดงฉานน่ากลัว ผมรู้สึกขาของผมสั่นไม่หยุด เสี่ยตั้มมองลูกด้วยสายตาแปลกประหลาด มันไม่เหมือนที่ผมคิด เขาพูด น้ำเสียงเขาสั่นเหมือนคนหวาดผวา ผมอยากถามว่าเขาหมายถึงอะไร แต่ลิ้นผมแข็งทื่อพูดไม่ออก เด็กคนนั้นมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ผิวของมันซีดขาวเหมือนศพ ดวงตากลมโตมองตรงมาที่ผม ผมรู้สึกเหมือนมันเห็นทะลุหัวใจ เสี่ยตั้มหายไปจากร้านวันนั้น นิดก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย คนในย่านเริ่มเล่าขานกันหนาหู บางคนบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง มันดังมาจากบ้านในป่ายามดึก กลิ่นคาวเลือดลอยมาในสายลม ผมเริ่มฝันร้ายทุกคืนหลังจากนั้น ภาพทารกตาโตนั่งจ้องผมเงียบๆ ผิวเย็นชืดของมันสัมผัสแขนผม ผมตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อท่วมตัว เรื่องนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ เสี่ยตั้มซ่อนอะไรไว้ในบ้านนั้น ผมตัดสินใจว่าจะต้องไปดูเอง คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวงสว่างจ้า ผมขับรถเข้าไปในป่ามืดมิด ลมพัดใบไม้ดังกรอบแกรบรอบตัว กลิ่นดินและเลือดผสมกันชัดเจน บ้านของเสี่ยตั้มอยู่ตรงหน้าผม หน้าต่างบานหนึ่งเปิดออกเล็กน้อย ผ้าม่านปลิวไหวเหมือนมีคนอยู่ ผมก้าวลงจากรถด้วยหัวใจเต้นแรง ฝุ่นเกาะรองเท้าผมเหนียวหนืบ ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆข้างใน มันดังใกล้เข้ามาทุกที ผมหยุดหายใจชั่วขณะด้วยความกลัว มีเงาดำยืนอยู่ที่หน้าต่างนั้น มันสูงผิดปกติและผอมแห้ง ผมรู้สึกถึงสายตาที่จ้องผม หัวใจผมแทบหยุดเต้นทันที นี่มันไม่ใช่เสี่ยตั้มแน่นอน แล้วนิดกับลูกอยู่ไหนกัน ผมหันหลังวิ่งกลับไปที่รถ เสียงกรีดร้องดังลั่นตามหลังผม มันไม่ใช่เสียงมนุษย์เสียด้วยซ้ำ ผมขับรถหนีออกมาด้วยความเร็ว เหงื่อไหลหยดลงพื้นรถไม่หยุด เรื่องนี้มันเกินกว่าที่ผมคาด ผมรู้แล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติ เสี่ยตั้มไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด ลูกคนนั้นอาจไม่ใช่แค่เด็กธรรมดา ผมต้องกลับไปหาคำตอบอีกครั้ง แต่คืนนั้นผมหลับตาไม่ลงเลย ภาพเงาดำยังติดตาผมชัดเจน มันยืนนิ่งมองผมจากหน้าต่าง ปริศนานี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นผมกลับไปที่ร้านกาแฟเช้าวันต่อมา กลิ่นกาแฟขมๆคลุ้งในอากาศเหมือนเดิม แต่หัวใจผมยังเต้นระส่ำจากคืนก่อน ภาพเงาดำที่หน้าต่างบ้านเสี่ยตั้มยังติดตา ผมเล่าเรื่องให้เพื่อนสนิทชื่อโจฟัง โจเป็นคนกล้าหาญที่ชอบเรื่องลึกลับ เขานั่งจิบกาแฟมองผมด้วยตาโต เราต้องไปดูบ้านนั้นอีกครั้ง เขาพูด ผมรู้สึกหนาวในท้องแต่พยักหน้า คืนนั้นเราขับรถกลับไปในป่ามืด ลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อนรอบคันรถ กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นคาวแปลกๆลอยมา แสงจันทร์ส่องผ่านกิ่งไม้เป็นลายฉลุ เงาต้นไม้โยกไหวเหมือนมีชีวิต บ้านของเสี่ยตั้มปรากฏขึ้นตรงหน้าเรา กำแพงสูงสีเทาดูเย็นชากว่าเดิม หน้าต่างทุกบานปิดสนิทยกเว้นบานนั้น ผ้าม่านยังปลิวไหวเบาๆในลม ผมสัมผัสได้ถึงความเงียบที่ผิดปกติ โจหยิบไฟฉายออกจากกระเป๋าด้วยมือสั่น ไปดูกันเถอะ เขาพูดแล้วก้าวนำ ฝุ่นเกาะรองเท้าเราจนเหนียวเหนอะ กลิ่นเหม็นอับลอยมาจากตัวบ้าน ผมได้ยินเสียงฝีเท้าดังเบาๆข้างใน มันเหมือนมีคนเดินวนไปมา หัวใจผมเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก โจผลักประตูหน้าที่แง้มอยู่นิดหน่อย บานพับดังเอียดยาวจนขนลุก ภายในบ้านมืดสนิทเหมือนหลุมดำ กลิ่นคาวเลือดอบอวลจนแทบอาเจียน ผมยกมือปิดจมูกด้วยความกลัว โจส่องไฟฉายไปรอบห้องอย่างช้าๆ แสงสว่างเผยให้เห็นพื้นไม้เปื้อนคราบ มันเป็นรอยแดงแห้งกรังยาวหลายเมตร ผมรู้สึกขาสั่นจนยืนแทบไม่อยู่ นี่มันเลือดแน่ๆ โจพูดเสียงสั่น เราก้าวเข้าไปลึกขึ้นในความมืด เสียงน้ำหยดดังติ๋งๆจากมุมไกล กลิ่นเน่าคลุ้งหนักจนหายใจลำบาก โจชี้ไฟฉายไปที่มุมห้องนั้น มีโต๊ะเก่าๆวางอยู่เต็มไปด้วยฝุ่น บนโต๊ะมีขวดแก้วใส่ของเหลวสีแดง ผมเข้าไปใกล้แล้วกลิ่นฉุนแทงจมูก มันเหมือนน้ำยาดองศพที่เคยได้กลิ่น ข้างขวดมีสมุดบันทึกเล่มเล็กวางอยู่ ผมหยิบมันขึ้นมาด้วยมือที่สั่น ปกสมุดเหนียวหนึบเหมือนเปื้อนอะไร โจส่องไฟให้ผมเปิดอ่านหน้าแรก ลายมือเสี่ยตั้มเขียนไว้ว่าการทดลองเริ่มต้นแล้ว ผมรู้สึกหัวใจหยุดเต้นชั่ววินาที หน้ากระดาษต่อไปมีรายชื่อยาวเหยียด ชื่อผู้หญิงหลายคนถูกขีดฆ่าทิ้ง ชื่อนิดอยู่ท้ายสุดด้วยหมึกแดง ผมหันไปมองโจด้วยความตกใจ นี่มันอะไรกัน ผมถามเสียงแหบ โจไม่ตอบแต่ชี้ไปที่พื้น รอยเท้าเปื้อนเลือดนำไปยังบันได บันไดไม้เก่าส่งเสียงดังทุกก้าว เราค่อยๆเดินขึ้นไปด้วยความระวัง กลิ่นคาวยิ่งแรงขึ้นเมื่อถึงชั้นบน โจส่องไฟไปที่ประตูห้องปิดสนิท มีรอยขูดขีดเต็มไปหมดบนไม้ เหมือนมีคนพยายามหนีออกมา ผมรู้สึกถึงลางร้ายที่หนักกว่าเดิม โจเอื้อมมือไปจับลูกบิดช้าๆ ประตูเปิดออกพร้อมเสียงดังเอียด ภายในห้องมืดมิดเต็มไปด้วยเงา กลิ่นเน่าเสียพุ่งเข้าจมูกทันที โจก้าวเข้าไปแล้วหยุดนิ่งทันใด พระเจ้า เขาพูดแล้วถอยหลัง ผมมองตามแสงไฟฉายด้วยความกลัว มีร่างนอนนิ่งอยู่บนพื้นห้อง มันเป็นผู้หญิงผมยุ่งเหยิงมาก ผิวซีดขาวเหมือนคนตายมานาน เสื้อผ้าขาดวิ่นเปื้อนคราบแดง ผมรู้ทันทีว่านี่คือนิด หัวใจผมเต้นแรงจนแทบระเบิด โจหันมามองผมด้วยตาเบิกกว้าง เธอตายแล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่น ผมก้มลงดูใกล้ๆด้วยความกล้า มีรอยเข็มฉีดยาที่แขนเธอ รอยช้ำเขียวเต็มตัวเหมือนถูกทำร้าย ผมสัมผัสผิวเธอที่เย็นชืดน่าสยอง แต่แล้วผมได้ยินเสียงแปลกๆ มันเป็นเสียงหายใจเบาๆจากมุมห้อง โจส่องไฟไปทางนั้นทันที มีเปลเด็กเก่าวางอยู่ในเงามืด ผ้าปูเตียงเปื้อนคราบสีน้ำตาล ผมรู้สึกขนลุกตั้งแต่หัวถึงเท้า เด็กคนนั้นยังอยู่ในบ้านนี้ ผมก้าวเข้าไปใกล้เปลด้วยขาสั่น กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาจากข้างใน ผมมองลงไปแล้วหัวใจหยุดเต้น เด็กทารกนอนนิ่งมองผมด้วยตาโต ผิวมันซีดขาวเหมือนนิดทุกประการ แต่ดวงตานั้นแดงก่ำน่าสะพรึงกลัว มันยิ้มให้ผมด้วยปากไร้ฟัน ผมรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนรอบตัว โจดึงแขนผมแล้ววิ่งออกจากห้อง เราสะดุดล้มลงบันไดด้วยความตื่นตระหนก เสียงกรีดร้องดังตามหลังเรามา มันไม่ใช่เสียงเด็กธรรมดาแน่นอน ผมหันกลับไปมองด้วยความกลัว เงาดำสูงผอมยืนอยู่บนบันได มันเคลื่อนไหวช้าๆมายังเรา กลิ่นคาวเลือดลอยมาพร้อมลมเย็น ผมลุกขึ้นวิ่งตามโจออกจากบ้าน ประตูปิดดังปังตามหลังเราทันที เราขึ้นรถแล้วขับหนีด้วยความเร็ว เหงื่อไหลหยดลงพื้นรถไม่หยุด หัวใจผมเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก นั่นมันอะไรกัน โจถามด้วยเสียงสั่น ผมไม่มีคำตอบให้เขาได้เลย เด็กคนนั้นไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่ๆ นิดตายไปแล้วแต่เกิดอะไรขึ้น เสี่ยตั้มหายไปไหนในคืนนี้ สมุดบันทึกนั้นหมายถึงอะไรกัน ผมรู้สึกถึงปริศนาที่ใหญ่กว่านี้ เราต้องกลับไปหาคำตอบอีกครั้ง แต่คืนนั้นผมหลับตาไม่ลงเลย ภาพตาแดงของเด็กยังติดตาผม มันยิ้มอยู่ในความมืดของฝัน เรื่องนี้มันเพิ่งเริ่มเลวร้ายขึ้นวันรุ่งขึ้นผมตื่นมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง กลิ่นกาแฟในร้านยังหอมเหมือนทุกวัน แต่ภาพเด็กตาแดงยังหลอนผมไม่หยุด โจโทรมาบอกว่าเราต้องไปหาคำตอบ ผมลังเลแต่รู้ว่าเลี่ยงไม่ได้แล้ว เรานัดเจอกันที่ปากทางเข้าป่า ลมเย็นพัดมาพร้อมกลิ่นดินชื้นๆ ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกหนัก โจถือสมุดบันทึกของเสี่ยตั้มมาด้วย เขาบอกว่าอ่านเจออะไรแปลกๆเพิ่ม มันพูดถึงการทดลองกับเลือด โจพูด ผมรู้สึกหนาวในกระดูกสันหลังทันที เราขับรถเข้าไปในป่าอีกครั้ง ต้นไม้สูงชะลูดบังแสงจนมืดมิด กลิ่นคาวเลือดลอยมาจางๆในลม บ้านของเสี่ยตั้มดูเงียบสงัดผิดปกติ ประตูหน้าปิดสนิทไม่แง้มเหมือนเมื่อคืน โจเคาะประตูด้วยกำปั้นแน่นหนัก ไม่มีเสียงตอบกลับจากข้างในเลย ผมมองไปรอบๆด้วยความระแวง ใบไม้ร่วงกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าผม กลิ่นเน่าเสียลอยมาจากใต้บ้าน โจตัดสินใจงัดประตูด้วยมีดพก ไม้เก่าหักดังเปาะแล้วเปิดออก ความมืดในบ้านต้อนรับเราด้วยความหนาว กลิ่นคาวคลุ้งจนผมแทบสำลัก โจส่องไฟฉายไปที่พื้นห้อง รอยเลือดแห้งกรังยังอยู่ที่เดิม ผมได้ยินเสียงหายใจเบาๆอีกครั้ง มันดังมาจากชั้นบนเหมือนเมื่อคืน โจพยักหน้ามองผมแล้วเดินนำ บันไดไม้ส่งเสียงเอียดทุกก้าวขึ้น กลิ่นเน่าที่ยิ่งแรงแทงจมูกผม เรามาถึงห้องที่มีเปลเด็กนั้น ประตูปิดสนิทแต่มีรอยขูดใหม่ โจผลักประตูเข้าไปด้วยไหล่แรงๆ ห้องมืดมิดเต็มไปด้วยเงาสะท้อน กลิ่นเลือดสดลอยมาจนผมสะอึก เปลเด็กว่างเปล่าไม่เห็นทารก แต่ผ้าปูเตียงเปื้อนเลือดหยดใหม่ ผมหันไปมองโจด้วยความตกใจ มันไปไหนแล้ว ผมถามเสียงสั่น โจส่ายหัวแล้วส่องไฟไปรอบห้อง มีรอยเท้าเล็กๆเปื้อนเลือดบนพื้น มันนำไปที่ตู้ไม้เก่ามุมห้อง ผมรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ โจเดินไปที่ตู้ด้วยก้าวช้าๆ กลิ่นคาวยิ่งชัดเมื่อเข้าใกล้ตู้ เขาดึงประตูตู้ออกด้วยมือสั่น เด็กทารกนั่งอยู่ในนั้นมองเรานิ่ง ตาแดงก่ำของมันสว่างในความมืด ผิวซีดขาวเหมือนศพยังน่าสะพรึง มันยิ้มกว้างแล้วส่งเสียงแปลกๆผมรู้สึกขาสั่นจนยืนแทบไม่อยู่ โจถอยหลังด้วยความตกใจสุดขีด นี่มันไม่ใช่เด็กเขาตะโกน ทารกคลานออกจากตู้ด้วยความเร็ว มันเคลื่อนไหวผิดปกติเหมือนสัตว์ ผมได้ยินเสียงกระดูกดังกรอบแกรบ กลิ่นคาวเลือดพุ่งมาพร้อมลมหายใจมัน โจคว้ามือผมแล้ววิ่งออกจากห้อง เราสะดุดล้มลงบันไดด้วยความตื่นตระหนก เสียงกรีดร้องแหลมตามหลังเรามา มันดังก้องจนหูผมแทบแตก ผมหันไปเห็นมันคลานลงบันได ตาแดงจ้องเราด้วยความหิวกระหาย โจลุกขึ้นดึงผมวิ่งต่อไป เราวิ่งผ่านห้องที่มีร่างนิด กลิ่นเน่าเสียจากร่างเธอยังคลุ้ง ผมสัมผัสได้ถึงความตายรอบตัว เด็กนั่นตามเรามาด้วยความเร็ว มันกระโดดข้ามโซฟาด้วยขาเล็ก ผมรู้สึกถึงลมหายใจมันที่หลังคอ โจเตะประตูหน้าจนพังกระจาย เราวิ่งออกไปในป่ามืดมิด ลมเย็นพัดใบไม้ดังกรอบแกรบรอบตัว กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นเลือดจางๆผมได้ยินเสียงมันยังตามมา มันร้องคำแปลกๆที่ไม่ใช่ภาษาคน โจหันไปมองด้วยตาเบิกกว้าง มันไม่ยอมหยุดเขาพูดหอบ ผมวิ่งจนขาแทบล้าแต่หยุดไม่ได้ แสงจันทร์ส่องทางให้เราเล็กน้อย เงาของมันปรากฏบนพื้นข้างหน้า มันสูงขึ้นเรื่อยๆผิดปกติมาก ผมรู้สึกถึงความกลัวที่แทรกซึม โจสะดุดล้มลงข้างต้นไม้ใหญ่ ผมหยุดช่วยเขาด้วยมือสั่น เด็กนั่นยืนอยู่ห่างเราไม่กี่เมตร มันสูงเกือบ2 เมตรแล้วตอนนี้ ร่างกายบิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่มนุษย์ ตาแดงสว่างราวกับไฟในความมืด กลิ่นคาวเลือดลอยมาจากตัวมัน ผมรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตกสลาย โจลุกขึ้นแล้วตะโกนใส่มัน แกคืออะไรกันแน่ เขาถาม มันเอียงคอมองเราด้วยรอยยิ้ม แล้วมันพูดด้วยน้ำเสียงแหบลึก พ่อสร้างฉันมาเพื่อสิ่งนี้ มันบอก ผมรู้สึกโลกหมุนรอบตัวทันที เสี่ยตั้มทำอะไรกับเด็กคนนี้ นี่ไม่ใช่แค่การมีลูกแน่นอน โจคว้ามือผมวิ่งต่อไปอีกครั้ง เรามุ่งหน้าไปที่รถด้วยความหวัง กลิ่นใบไม้เปียกชื้นเตะจมูกผม เสียงฝีเท้ามันยังดังตามมา มันเร็วขึ้นเรื่อยๆจนใกล้มาก ผมหันไปเห็นมันกระโดดใส่เรา โจผลักผมหลบแล้วล้มลงเอง มันขย้ำโจด้วยกรงเล็บแหลมคม เลือดพุ่งกระจายเต็มพื้นป่าทันที ผมกรีดร้องด้วยความตกใจสุดขีด โจร้องขอให้ผมหนีไปเดี๋ยวนี้ ผมวิ่งไปที่รถด้วยน้ำตาไหล กลิ่นเลือดจะลอยตามลมมาด้วย ผมสตาร์ทรถแล้วเหยียบคันเร่งสุด เสียงเครื่องยนต์ดังกลบทุกอย่าง แต่ผมยังได้ยินมันหัวเราะอยู่ มันยืนมองผมจากกลางป่า ตาแดงยังสว่างในความมืดชัดเจน ผมขับรถหนีออกมาด้วยความเร็ว เหงื่อไหลหยดลงพื้นรถไม่หยุด โจตายแล้วเพราะความอยากรู้ของเรา ผมรู้สึกผิดจนแทบทนไม่ไหว เสี่ยตั้มสร้างอะไรขึ้นมากันแน่ เด็กนั่นไม่ใช่มนุษย์แน่นอนแล้วตอนนี้ ผมต้องหาความจริงให้ได้ต่อไป แต่คืนนั้นผมหลับตาไม่ลงอีก ภาพตาแดงและเลือดยังหลอนผม เรื่องนี้มันบ้าคลั่งเกินคาดคิด มันยังไม่จบแค่นี้แน่นอนผมขับรถกลับถึงร้านกาแฟตอนเช้ามืด กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นผสมกลิ่นเลือดในจมูก ภาพโจถูกขย้ำยังฉายซ้ำในหัว ผมสั่นเทาด้วยความกลัวและความโกรธ โทรศัพท์ดังขึ้นด้วยเบอร์ไม่รู้จัก ผมรับสายด้วยมือที่เย็นเฉียบ แกหนีไม่พ้นฉันหรอก เสียงแหบพูด ผมรู้ทันทีว่านี่คือเสี่ยตั้ม น้ำเสียงเขาดูเย็นชาและบ้าคลั่ง แกทำอะไรกับเด็กนั่น ผมถาม เขาหัวเราะจนหูผมแทบแตก มันคือผลงานชิ้นเอกของฉัน เขาบอก ผมรู้สึกหนาวไปทั้งตัวทันที ผมตัดสายแล้วคว้าสมุดบันทึกมา ลายมือของเขายังอ่านยากเหมือนเดิม หน้ากระดาษเต็มไปด้วยสูตรแปลกๆ มันพูดถึงเลือดและการผสมพันธุ์ ผมเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างแล้ว เสี่ยตั้มไม่ได้แค่ต้องการลูก เขาทดลองอะไรที่น่าสยองขวัญยิ่งกว่านั้น ผมตัดสินใจกลับไปที่บ้านเขา ฝนเริ่มตกหนักเมื่อผมขับรถ ลมพัดน้ำฝนซัดกระจกดังเปาะแปะ กลิ่นดินเปียกชื้นลอยมาในอากาศ ป่ามืดมิดยิ่งน่ากลัวกว่าเมื่อคืน บ้านของเสี่ยตั้มปรากฏในสายฝน แสงไฟสลัวสลัวลอดออกจากหน้าต่าง ผมจอดรถแล้วคว้ามีดจากท้ายรถ ฝนซัดหน้าเปียกชุ่มจนหนาวสั่น กลิ่นคาวเลือดลอยมาจากตัวบ้าน ผมเดินไปที่ประตูด้วยขาแข็ง ประตูแง้มอยู่เหมือนเชิญผมเข้า ผมผลักมันเข้าไปด้วยความระวัง ความมืดในบ้านต้อนรับผมอีกครั้ง กลิ่นเน่าเสียคลุ้งจนแทบอาเจียน ผมได้ยินเสียงหัวเราะจากชั้นบน มันเป็นน้ำเสียงของเสี่ยตั้มชัดเจน ผมก้าวขึ้นบันไดด้วยหัวใจเต้นแรง ไม้เก่าส่งเสียงเอียดดังทุกก้าว กลิ่นคาวยิ่งแรงเมื่อถึงชั้นบน ผมเห็นแสงไฟจากห้องปลายทาง ประตูห้องนั้นเปิดกว้างรอผมอยู่ ผมเดินเข้าไปด้วยมือกำมีดแน่น เสี่ยตั้มยืนอยู่กลางห้องยิ้มกว้าง เขาสวมชุดคลุมเปื้อนคราบแดงฉาน กลิ่นเลือดสดพุ่งเข้าจมูกผมทันที ยินดีต้อนรับสู่ความจริง เขาพูด ผมมองไปรอบห้องด้วยความตกใจ มีขวดแก้วเต็มไปด้วยของเหลวแดง โต๊ะผ่าตัดตั้งอยู่มุมห้องนั้น ร่างของนิดยังนอนนิ่งอยู่พื้น แต่เด็กตาแดงหายไปจากที่นี่ แกทำอะไรกับนิด ผมตะโกน เขาหัวเราะแล้วชี้ไปที่ขวด เธอเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสูตร เขาบอก ผมรู้สึกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ เสี่ยตั้มเดินมาใกล้ผมช้าๆ กลิ่นน้ำยาเคมีลอยมาจากตัวเขา เด็กนั่นไม่ใช่ลูกของฉัน เขาพูด ผมถอยหลังด้วยความสับสนสุดขีด มันคือสิ่งที่ฉันสร้างขึ้น เขาเสริม ผมมองหน้าเขาด้วยความไม่เชื่อ เขาหยิบขวดหนึ่งขึ้นมาถือไว้ เลือดของนิดผสมกับของฉัน เขาบอก ผมรู้สึกคลื่นไส้พุ่งขึ้นทันที แกบ้าไปแล้ว ผมตะโกนใส่ เขายิ้มแล้วโยนขวดลงพื้น แก้วแตกกระจายพร้อมกลิ่นฉุนแรง ผมยกมีดขึ้นด้วยมือที่สั่น เสี่ยตั้มก้าวถอยไปยิ้มเยาะผม แกหยุดฉันไม่ได้หรอก เขาพูด แล้วผมได้ยินเสียงฝีเท้าดังมา มันมาจากด้านหลังผมช้าๆ กลิ่นคาวเลือดพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ผมหันไปแล้วเห็นมันยืนอยู่ เด็กตาแดงสูงเกือบ3 เมตรตอนนี้ ร่างมันบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยเส้นเลือด ตาแดงสว่างราวกับไฟนรกจริงๆ ผมรู้สึกขาสั่นจนยืนแทบไม่อยู่ เสี่ยตั้มหัวเราะดังก้องในห้อง มันสมบูรณ์แบบแล้วเห็นไหม เขาถาม ผมยกมีดขึ้นสู้ด้วยความกลัว มันก้าวเข้ามาใกล้ด้วยรอยยิ้ม กรงเล็บแหลมยาวออกจากมือมัน กลิ่นเน่าจากปากมันแทงจมูกผม ผมปัดมีดใส่มันด้วยพลังทั้งหมด ใบมีดปักเข้าที่แขนมันลึก เลือดดำไหลออกมาเป็นสายใหญ่ มันกรีดร้องด้วยเสียงไม่ใช่มนุษย์ เสี่ยตั้มตะโกนด้วยความโกรธสุดขีด แกทำอะไรลงไป เขาร้อง ผมวิ่งหนีออกจากห้องทันที ฝนยังตกหนักซัดตัวผมเปียก กลิ่นเลือดตามผมออกมาด้วย ผมได้ยินเสียงมันวิ่งตามหลัง มันเร็วมากจนผมหายใจไม่ทัน ผมสะดุดล้มลงในโคลนเปียก โคลนเย็นชืดเกาะตัวผมเหนียวหนืบ ผมหันไปเห็นมันยืนเหนือผม ตาแดงจ้องลงมาด้วยความเกลียด เสี่ยตั้มเดินออกมาจากบ้านช้าๆ เขาถือเข็มฉีดยาในมือแน่น ฉันจะทำให้มันดีขึ้น เขาพูด ผมรู้สึกถึงความสิ้นหวังเต็มตัว มันยกกรงเล็บขึ้นเหนือหัวผม ผมหลับตารอความตายด้วยความกลัว แต่แล้วมีเสียงดังสนั่นจากป่า แสงสว่างพุ่งมาจากด้านข้างทันที รถตำรวจหลายคันขับเข้ามาเร็ว ไฟฉายส่องมาที่ผมและมัน มันกรีดร้องแล้ววิ่งหนีเข้าป่า เสี่ยตั้มโยนเข็มทิ้งแล้วยิ้ม ยังไม่จบแค่นี้ เขาพูดเบาๆ ตำรวจวิ่งลงจากรถตะโกนลั่น ผมลุกขึ้นด้วยขาที่สั่นเทา ฝนซัดหน้าเปียกจนมองไม่ชัด กลิ่นดินและเลือดยังคละคลุ้ง ตำรวจจับตัวเสี่ยตั้มไปทันที เขาหัวเราะตลอดทางขึ้นรถ ผมมองตามมันที่หายไปในป่า ตาแดงยังสว่างในความมืดไกลๆ ผมรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบแน่นอน เสี่ยตั้มวางแผนอะไรไว้อีกมาก เด็กนั่นยังอยู่ในป่าที่นี่ ผมสัมผัสได้ถึงภัยที่รออยู่ ตำรวจถามผมด้วยน้ำเสียงจริงจัง เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ เขาถาม ผมเล่าเรื่องด้วยเสียงที่สั่น แต่ผมรู้ว่าพวกเขาไม่เชื่อ ฝนหยุดตกแต่ลมยังเย็นอย่าเยือก กลิ่นคาวจางลงแต่ยังหลอนผม ผมกลับไปที่รถด้วยความเหนื่อย ภาพโจและนิดยังติดตาผม เสี่ยตั้มอาจถูกจับแต่ไม่จบ มันยังมีชีวิตอยู่ข้างนอกนั้น ผมรู้สึกถึงคำถามที่ตามมา นี่มันอะไรกันแน่ที่เกิดขึ้น ผมต้องหาคำตอบให้ได้ต่อไป คืนนั้นผมฝันถึงตาแดงอีก มันยืนมองผมจากเงามืด เรื่องนี้ยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกมาก